สวัสดีค่ะ มื้อนี้มีพวงมาลัยหน้ารถมาฝากค่ะ ถักเองค่ะ บ่เคยถัก เพิ่งเคยถักครั้งแรกจ้า ก็ได้อยู่เดะล่ะค่ะ งามบ่ ก็เคยมีพื้นฐานในการถักอยู่เนาะจ้ะ ก็เลยได้ หม้องใดถักบ่เป็นก็ถักไปมั่วๆค่ะ เบิ่งจากช่องแดง ช่องแดงค่ะ ขั้นตอนใดถักบ่เป็นก็ไปมั่วตามเจ้าของล่ะค่ะ ใครสนใจถามได้จ้า งาม พวงมาลัยหน้ารถไปหอย ต้องแรงต้องแรง ดอกดาวเรือง พวงมาลัยดอกดาวเรืองกับดอกพุดค่ะ ไหมพรม งานไหมพรมค่ะ สนใจถามได้นะจ๊ะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนค่ะ ผู้ใดสนใจก็ถามได้เด้อค่ะ สวยค่ะ ไปละค่ะ ขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายจ้า บ๊ายบาย ถามได้เด้อจ้า ถามได้เด้อ